SOBAD, yeah. La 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 la.
450.
Same shit over here แต่พวกกูนั้นโคตรแปลกเพลงแก๊งทำไมต้องรัวทั้งที่คนฟังไม่ชอบแปล So bad bad everywhere คนธรรมดามันขึ้น fam จาก fam จนกลายเป็นแก๊งเพราะพวกกูนั้น real so bad พวกมึงมันต่างพันกูทำมาวินให้มึงสั่งยัง มีเชียร์หนึ่งเธอมาวางตัวอันตรพานกูละงงทำไมมันชอบทำตัวกลางจัง บอกกับเพื่อนกู ไม่เชื่อมึงลองไปเลื่อนดู ประวัติพวกแม่งที่แท้ true ดุงมันบอก don't fuck with my bro เรื่องตามแกนะกูแก้แน่ เอาติดเตียงมันคงไม่แย่ เรื่องผู้หญิงเอาบอกช่างแม่ง เพราะว่าความรักกูมันขี้แพ้ เทให้ทั้งใจกูเลยยอมมีเพียงแค่แก๊ง So bad fuck that เพราะพวกกูมีแต่ real man ไม่มีทางที่จะเสียศักดิ์ศรีบอกกับคุณฮีแล้วมันคนแบบนั้นมันขี้แค้น พวกกูเอาจริงพวกมึงนั่ง sad ระวัง every ที่มาจาก so bad Private city everybody know me so bad is my gang บอกกันเลดเด็กรวมที่ บางทีพวกกูแอบสงสัยเลยไปถามคนในหมู่แบบนี้นะมันตุ๊ดไหม ถึงปากใครบอกว่าไม่ แต่พวกกูคิดว่าใช่เพราะว่ามึงมันก็คล้าย กูถามหามาแต่มึงดันถือสนับอย่าเสนอหน้ามาเพราะพวกกูรอเสมอ
10K yeah Okay. ตอนที่เอาซ้ายพวกกูอยู่กับ full team นี่มันแก๊งเดย์ทางที่เดินไม่ได้ clean drip อยู่บนโต๊ะตั้งแต่หัวไปถึงตีนเสื้อผ้ากูต้องดีไซน์ทำไมใช่กูคงวีน I came for a มัดและกูเริ่มมาจากดิน I used to be broke ก่อนหน้านี้ไม่มีกินเขาบอกกู up now เขารอดูวันกูบิน but I still have the pain ที่ตอนนี้ยังไม่ชินและกูอยู่แต่กับแก๊งคืนนี้กูว่าจะนั่งยันท่อมบ้านที่กูมาที่กูนั้นไม่เห็นแสงพรุ่งนี้กูว่าต้องนั่งดันบ้อง กูก็ไม่เข้าใจทำไมผู้คนยังคล่อง และกูยังมีคนที่กูต้องปกและป้อง ไฟในตัวกูตอนที่มันยังไม่มอด เอาใจกูว่ากูคงไม่รอด เพราะมันยังมีคนที่มันยังคงไม่ชอบอ่ะ
Same shit over here แต่พวกกูนั้นโคตรแปลก
It's real motherfucker.
เพลงแก๊งทำไมต้องรัวทั้งที่คนฟังไม่ชอบแปล So bad bad everywhere คนธรรมดามันขึ้น fam จาก fam จนกลายเป็นแก๊งเพราะพวกกูนั้น real so bad.